ขอนอบน้อมแด่องค์บรมครู องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ โอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าจะได้ แสดงอรรถแสดงธรรม ขอให้ทุกคนเคารพในธรรมสูงสุดยิ่งกว่าชีวิต วันนี้ข้าพเจ้าจะได้แสดงธรรม ข้าพเจ้าจะแสดงธรรมในเรื่องของ ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับนะ อันนี้เขียนว่าคอคน ความหมายคอคนคือคนคือวุ่นวาย คือการ เอาหลัก เอาไม้ เอาทัพพีมาคนก็จะหมุนคือความวุ่นวาย รูปที่เขียนเป็นลักษณะของ สีม่วงนี่คือรูปคน สมมุติ จุดสีดำคือจิตของคน คือความคิดบวกความปรุงแต่ง จุดสีดำดิ่งลงมาอยู่ที่ศูนย์กลางตัวศูนย์กลาง เรียกว่าใจ ใจเรียกว่าสังขารอวิชชาคือความไม่รู้ ตัวใจ ตรงนี้คือรูปของใจ ก็จะชี้ชัดวิ่งเข้ามาเป็นวงกลมคำว่าใจ คือสังขารอวิชชาความไม่รู้ ลงลงมาจากใจตรงนี้ก็คือศูนย์รวม จะเป็น ยินหยางคือดำกับขาว เราก็เคยเห็นรูปนี้กันมานะฝั่งนี้คือดี สีขาวอยู่ในความดี ไม่เลว บุญ ไม่สร้างกรรม ฝั่งสีดำ คือความชั่ว ความเลว บาป กรรม ทั้งสองฝั่งนี้สร้างแล้วก็จะเสวยผล ไม่เหมือนกัน ฝั่งดีจะเสวยผล สวรรค์ ไปเป็นเทวดา เทพพรหมและไปสวรรค์ นะ แล้วก็ ฝั่งไม่ดี ชั่วเลวบาปกรรมเสวยผล อบายภูมิสี่ เปรตนรก อสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อ่า เขียนคำว่าไปนรก มาดู รูปใจเรารู้จักแล้วนะครับ อยู่ตรงกลางทรวงอกเราเป็นรูปใจ จะมีตรงนี้ รูปกายธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ประกอบด้วยเนื้อหนังเอ็นกระดูก เนื้อหนังเอ็นกระดูก รูปกายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เนื้อหนังเอ็นกระดูก รวมเรียกว่าขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเอง ใจ นะครับ ใจตรงนี้วิ่งมา ตรงบุกเส้นนี้ ใจหลงรูป อันนี้รูป นี่รูปคนนี่ หัวใจตรงนี้ ไปหลงอะไร หลงรูป หลงเนื้อหนังเอ็นกระดูก หลงรูปคือเนื้อหนังเอ็นกระดูก หลงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ หลงก้อนนี้ หลงก้อนนี้ หลงก้อนสังขารนี่เนี่ย นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ความสำคัญในบทนี้คือ ใจคือสังขารของอวิชชาคือความไม่รู้ ความคิดปรุงแต่ง ใจบวกความคิดปรุงแต่งเป็นอวิชชาความไม่รู้ และยังใจก็ยังไปหลงหลงรูปอีก รูปหลงเนื้อหนังเอ็นกระดูกหลงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟในตัวมันเอง นี่เป็นของคอคนคนวุ่นวายเป็นของคอคนคนวุ่นวายนะ คือตรงนี้ถ้าหัวสมองความคิดวุ่นวาย ก็จะคิด ในเรื่องที่เป็นสีดำ ความชั่วความเลวความบาปความเสวยก็จะเสวยในสิ่งที่ไม่ดี ถ้า <coughs> คอคนวุ่นวายนี่ความคิดปรุงแต่งใจให้ไปในทางที่ดี คือไม่เลวสร้างบุญไม่สร้างกรรม ก็จะได้สีขาว แต่สีขาวตัวนี้ ยังไม่ได้ธรรมะ ยังไม่ถึงธรรมคือความแสงสว่าง คือทางออก ก็ยังต้องเสวยยังหมกมุ่นอยู่กับ ใจความคิดปรุงแต่งทำเพื่ออะไรทำเพื่อรูปกายเนื้อหนังเอ็นกระดูกมันก็เลยไปชอบ สวยหล่อ ชอบสวยชอบหล่อหวานมันเค็มเปรี้ยวเผ็ด ชอบลาภยศสรรเสริญสุขทุกข์ ชอบราคะโทสะโมหะ เพราะว่ามันเป็นคอคนวุ่นวายมันชอบตัว กิเลสทั้งหมดนี่ ตัวคนนี้คือตัวกิเลส หรือ เรียกง่ายๆคอคนวุ่นวายคือตัวกิเลสคือใจที่มีสังขารวิชาความไม่รู้ บวกความคิดปรุงแต่งแล้วมันยัง เป็นใจที่ไปหลงในรูปรูปของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเนื้อหนังกระดูกไปหลงในตัวนี้ที่มัน ไม่จีรังยั่งยืนมันต้องเกิดแก่เจ็บตายมันก็เลยเป็นสาเหตุของความทุกข์ อ่าอันนี้สาเหตุของความทุกข์ทุกข์และสาเหตุแห่งความทุกข์ นี่ได้ไปแล้วอริยสัจสองข้อนะครับ ไปต่อนะครับตอนที่สอง